Voilà.
La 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 la.
Oui, on peut voir là. Hein.
นี่ให้มาไป ดู
Tu chantes Fantoc, Fantoc.
เอาดู
Voilà, on moutonne, il a mis l'huile.
เราจะ
Maintenant,
ไปธนาคารละบัง
on va à la banque.
ดูที่ทิ้งขยะ ที่ทิ้งเหล็กที่ทิ้งโซฟาเก่าจ้ะอันนี้ที่ทิ้งใบไม้ป๊าป๊าเห็นไหมที่ทิ้งใบไม้ตรงนี้แหละจ้ะเห็นไหม
Oui. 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 Oui, oui, comme ça. Vas-y.
ไหนดูซิถ่ายซิ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
นี่จ้าที่ได้มากล่องสำหรับใส่เอานี้ออกก่อนมองไม่เห็น ตังเหรียญเศษตังจ้ามันจะมีสีสีของมันบอกอยู่ มันจะมีบอกอันนี้2 ซันติมจ้ามันจะมีบอกอยู่
Voilà.
มันจะเป็นสีสี ทางธนาคารให้ฟรีจ้าให้ฟรีพอเราใส่เต็มนี่ธนาคารเขาจะนับง่ายนะจ้ะ นับง่ายแล้วก็เอาไปแลกได้
Voilà. Là, c'est des pièces de 5 centimes, ça.
สบายเลย
55 centimes. Ça fait 2,50 €.
เอาอีหล่า ได้กี่อันแล้วช่วยกันทำจ้ะเพราะว่าเหรียญยายใหม่เยอะจากขายของนะจ๊ะพี่น้องจ้ะจากทอนตังตังทอนลูกค้านะจ๊ะ ก็จะไปแลกประมาณสัก 3-4 เดือนเราก็จะไปแลกทีนึงจ้ะ
Ah, c'est pas facile à faire, hein.
Non, non, non.
ใส่ถุงมือก่อน
Même si des fois ça dépasse un petit peu, c'est pas grave, tu vois. Après,
ถุงมือข่อยหายเอาอีก
Est-ce que j'ai oublié de compter?
quand on referme après,
Ah, moi, ça fait pas.
เสื้อยายไหม
ici ça fait
ตอนแรกใส่สีส้มจ้ะใส่ไปใส่มา
5.
หนาว
Et après ça redescend.
ก็เลยเอาสีเทามาทับ
Faut vérifier.
สีไม่ค่อยแมทกันเท่าไหร่จ้ะพี่น้องจ้ะ
Faut voir.
เดี๋ยวยายไหมจะบอกก่อนกล่องพลาสติกจะเป็นประมาณนี้จ้ะนี่ มันจะมีเขียนบอกอยู่ว่า กี่ซันติมกี่สตังค์ เหรียญก็มีหลายชนิด อันนี้50 ซันติมเท่ากับ18 บาท นี่ เหรียญ20 ซันติม ป๊าป๊าเท่าไหร่8 บาท ประมาณนะจ๊ะ ประมาณ8 บาทหรือ7 บาทนี่จ้ะ เหรียญ10 ซันติม เท่ากับ นี่ แล้วก็ ส่วนอันนี้2 เซนติมจ้ะ กี่บาทคูณให้ยายไหมหน่อย
40.
ถึงบาทหรือเปล่า แล้วก็ต่ำสุดนี่1 ซันติมจ้ะ ต่ำสุดเลยนี่
Faut les compter.
นี่ เป็นกี่บาทของไทยก็ไม่รู้จ้ะ
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 39.
มัน 000 บาทหรือเปล่า นี่ 1 ยูโรเท่ากับ 35 บาทจ้ะนี่ 2 ยูโร
Je crois qu'il y en a 40.
1 ยูโรกับ
Tu peux les raconter, toi, ici?
2 ยูโรยายไหมไม่ได้เอาไปให้แบงค์จ้ะยายไหมจะเก็บไว้เอาไปทอนลูกค้า 2 ยูโรนี้เท่ากับ 70 บาทจ้ะ ประมาณเอานะคะ เรียงจากน้อยไปหามาก ไหนป๊าป๊านี่เท่าไหร่คะ
Ouais. Il y a 40 pièces de 20 centimes, ça fait donc 8 euros.
เป็นเหรียญ20 ซันติม 40 เหรียญจ้ะ 8 ยูโร 280 บาทจ้ะ เนี่ย แกรกเข้าหากัน ทางธนาคารก็จะได้นับง่ายนะจ๊ะ
42 10,
เอาได้ยัง
ได้ลูกเอาไปเลย ค่ะ
ça fait 4 euros, ça fait la moitié, ça fait 140.
ป๊าป๊าอย่าไปละเพียสหนูทั่วโรนะ
Ça existe de 3 centimes.
โน่ ทั่วโร
3 euros, ça n'existe pas. Ça servira pour le pain.
สวัสดีค่ะ
เอามาสวัสดีแล้วไม่เป็นไรสวัสดีก็ได้
Ça va les 4.
สวัสดีบ่อยๆไม่เป็นไรจ้าเป็นสิ่งที่ดีป๊าป๊าได้เท่าไหร่สักครู่คอมเมนต์ทุกซ่า
25 euros à peu près.
900 บาท1,000จ้ะเดี๋ยวไปแลกที่ธนาคาร สวัสดีจ้า ดูเสื้อ นี่ไหมใส่เสื้อ3 ตัวจ้ะ ก็เลยดูอวบๆ ปกติก็อ้วนอยู่แล้วจ้ะไม่ใช่อะไรหรอก คืออันนี้เดี๋ยวบอกก่อน เสื้อนี้ก็คือน้องปูเป้ส่งมาให้ยายไหมใส่จ้ะอยากใส่ไปขายของจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่ามันยังหนาวอยู่ เดี๋ยวรอสักเดือนมีนา เดือนมีนาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะจ๊ะคุณตาจ้ะพอดีนั่งตอบคอมเมนต์ คนจะถามเรื่องคุณตามาเยอะจ้ะว่า คุณตาเป็นคนจรจัดไร้บ้านหรือเปล่า คุณตาไม่มีพี่น้องเหรอหรือว่าไม่มีที่อยู่อะไรเงี้ยจ้ะ คือความคิดของยายไหมนะ คุณตาต้องมีที่อยู่จ้ะมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งแล้วก็ไม่ใช่คนจรจัด อายุมากขนาดเนี้ย รัฐบาลไม่ปล่อยให้แบบเป็นคนจรจัดหรอกจ้ะรัฐบาลต้องช่วย หรือบางครั้งคุณตาอาจจะเป็นคนรวยก็ได้นะคะ คุณตาอาจจะเป็นคนรวยก็ได้ แต่ว่าด้วยความที่ฝรั่งเศสแบบคืออยู่ใครอยู่มันนะจ๊ะไม่ค่อยได้ไปมาหาสู่กัน คนแก่บางท่านจะอยู่แบบสบายๆคือจะใส่เสื้อตัวไหนก็ใส่แต่งตัวยังไงก็แต่งตามสบายนะจ๊ะแล้วยิ่งเป็นเมืองหนาวด้วยก็แบบ ทำตัวสบายๆบางท่านก็มีแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าคิดว่าไม่ใช่คนจรจัดไม่ใช่คนไร้บ้านจ้ะคุณตาก็คือลูกค้าคนหนึ่งที่ชอบมาเดินตลาดมาเดินหาซื้อผลไม้ซื้อผักผลไม้ แล้วมี ท่านผู้ชมถามมาว่าทำไมคุณตาดูหิวเหลือเกิน เหมือนไม่มีอะไรจะกินอะไรเงี้ยจ้ะตอนคุณตากิน คือบางท่านน่ะการกินไม่เหมือนกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋าบางคนกินน่าอร่อยเห็นไหมพ่อปู่เห็นไหมคะพ่อปู่เวลาแกกินของชอบจะกินแบบ อร่อยมาก คือการสไตล์การกินของคนไม่เหมือนกัน คุณตาอาจ จะชอบบวบทอดของยายไหม อาจจะชอบกากแป้งทอดใช่ไหมคะ กากแป้งทอด กากชุบแป้งทอดของยายไหม อาจจะเป็นคนชอบรับประทานนะจ๊ะ เวลารับประทานอะไรเข้าไปก็คือรู้สึกจะมีความสุข คิดว่าอย่างนั้นมากกว่าจ้ะทำไมไม่ให้อย่างอื่นมั่งอย่าง นี้ก็ให้ได้สิ ใครๆก็ให้ได้ทำไมไม่ให้กุ้งชุบแป้งทอดสักกล่องหนึ่งทำไมไม่ให้อย่างอื่นแบบเยอะๆ ให้คุณตาเอาไปกินบ้านอะไรอย่างนี้จ้ะพี่น้องจ๊ะ คือ มันมีหลายเหตุผลพี่น้อง สมมติว่ายายไหมให้แกไปเยอะๆอ่ะข้าวผัดมั่งนู่นมั่งนี่มั่ง แล้วลูกค้าที่ว่ายืนรอคิวเขาเห็นนะจ๊ะเขาก็จะรู้สึกไม่ดีรู้สึกเอ๊ะทำไมให้คนนั้นทำไมไม่ให้เราบ้างอะไรอย่างเงี้ยจ้ะเพราะว่า ตอนที่ยายไหมให้ของยายไหมก็บอกว่าฟรีให้ฟรีค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่พูดอย่างนั้นเดี๋ยวคุณตาก็จะงงใช่ไหมคะบางทีคุณตาไม่ได้ยินจ้ะก็ต้องพูดเสียงดัง แล้วลูกค้าที่ยืนต่อแถว เอ๊ะ อะไรยังไงใช่ไหมคะ ก็เกิดการน้อยเนื้อต่ำใจใช่ไหมคะพี่น้องจ๋าถ้าเราให้อะไรเราก็ให้พอสมควร สมควรที่ผู้รับจะรับ สมควรที่ผู้ให้จะให้ด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วอีกอย่างหนึ่งฝรั่งน่ะเขาจะคิดคือ ทุกคนเท่าเทียมกันหมด ถึงคุณตาขอโทษนะคะ ไม่ได้ว่าคุณตา ถึงคุณตาจะแต่งตัวแบบนั้น แต่ว่าฝรั่งน่ะจะดูเป็นการเท่าเทียมกันหมด แล้วก็เวลายายไหมเห็นคุณตากินอ่ะยายไหมจะมีความรู้สึก ดีใจ ที่คุณตาชอบกินอาหารของเรานะจ๊ะพี่น้องจ๋า ทำดีเอาหน้าเหรออะไรอย่างเงี้ยจ้ะ <laughs> พี่น้องจ๋าถ้าเกิดว่าทุกคนบนโลกใบนี้ทำดีเอาหน้ากันหมด ไปช่วยคนยากไร้เพื่อทำดีเอาหน้าดีกว่า ไปช่วยคนแก่หรือคนชราหรือคนตาบอดข้ามถนนเพื่อทำดีเอาหน้าดีกว่า ยายไหมว่ามันดีนะคะ ถึงจะเป็นการทำดีเอาหน้า แต่มันก็คือการทำดีจ้า ดีกว่า ทำไม่ดีเอาหน้าหรือทำเร็วเอาหน้า ถ้าคิดว่าทุกคนทำดีเอาหน้า โลกนี้น่าจะมีความสุขกันเยอะขึ้น คงจะไม่มีการลบราฆ่าฟันหรอกจ้าถึงจะเป็นการทำเอาหน้าก็เถอะใช่ไหมคะ ขายได้กำไรเยอะๆยายไหมพูดตรงๆยายไหมไม่เคยพูดที่อื่นมาก่อนจ้าพี่น้องจ้ายายไหมเสียภาษีเยอะมากนะ ฝรั่งเศสเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อที่เสียภาษีเยอะอันดับต้นๆของโลกเลย ประเทศเพื่อนบ้านจะรู้ว่าฝรั่งเศสเป็นประเทศที่เสียภาษีมาก ใช่จ้ะผลหมากรากไม้ในห้างน่ะส่วนมากจะ มาจากสเปนมั่งมาจากอิตาลีมั่งของฝรั่งเศสน่ะจะไม่ค่อยมีเยอะเพราะว่าพ่อค้าแม่ขายจากประเทศเพื่อนบ้านนะจ๊ะ ภาษีเขาถูกกว่าที่นี่ ซึ่งก็เข้าใจเกษตรกรของฝรั่งเศสนะคะด้วยความที่ ภาษีแพงเขาก็ต้องขายแพงเป็นธรรมดาใช่ไหมคะ แต่ว่าทางห้างร้านต่างๆเขาก็เลือกที่จะซื้อของประเทศเพื่อนบ้านมา คิดว่ามากกว่าของฝรั่งเศสอีกจ้ะบางทีก็เห็นใจนะเห็นใจเกษตรกรชาวฝรั่งเศสเหมือนกันจ้ะคนที่อยู่ฝรั่งเศสอาจจะรู้ว่ายาย ทำไมขายถูกจังเลย ยายขายเหมือนให้ฟรีจังเลย คนที่อยู่ฝรั่งเศสจะเข้าใจว่าอาหารของยายไหมขายไม่แพงเลยจ้ะยายไหมเอากำไรนิดๆหน่อยๆเอากำไรเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อเอาแต่กำไรจ้ะพี่น้องจ้ะถือว่าใจตัวเองรักใจตัวเองชอบที่จะทำแค่นั้นจ้ะแต่ถ้าเราแถมอะไรให้ลูกค้าเยอะๆเราก็ขาดทุนค่ะพี่น้อง <laughs> พูดตรงๆเพราะว่าการทำธุรกิจการขายของสิ่งสำคัญที่สุดก็คือกำไรใช่ไหมคะจะนิดๆหน่อยๆหรือได้ไม่เยอะก็ขอให้ได้กำไรจ้ะกำไรของยายไหมก็ เป็นค่าน้ำมันรถไปหาซื้อของมาขายจ้ะของที่ยายไหมเอามาทำขายนี่ต้องนั่งรถไปที่นู่นนะจ้ะพลาในคอมปันนั่งทางด่วนไปเสียค่าทางด่วนไปประมาณ2 ชั่วโมงจ้ะ แล้วก็เป็นค่า สึกหรอของรถเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆนี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> เอาไม่เยอะจ้ะเอากำไรพอสมควรจริงๆจ้ะคือเราทำเพราะว่าเราอยากจะทำนะจ๊ะเป็นงานที่เราชอบทำแล้วมันมีความสุข ได้กำไรมานิดๆหน่อยๆพอเลี้ยงตัวเองพอเป็นค่าขนมของอีหลา ที่สำคัญเป็นค่าภาษีด้วยจ้ะ <laughs> ภาษีนี่สำคัญอย่างยิ่งจ้ะพี่น้องจ๋านี่เลยจ้ะคือบางท่านเขาถามมาก็ไม่ผิดจ้ะเพราะว่าบางท่านไม่รู้และยายไหมก็ไม่เคยพูดวันนี้ได้พูดแล้วจ้ะถ้ามีอะไรถามได้จ้ะยกมือถามได้ เดี๋ยวยายไหมต้องขอตัวไปแกะกุ้งต่อจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวจะทำปอเปียะกุ้งวันนี้ต่อด้วยล้างถ้วยล้างจานจ้ะยังไม่ล้างเลย พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า